สวัสดีค่ะนักเรียนและผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูโอนะคะ ทีนี้ให้นักเรียนเปิดหนังสือเล่มภาษาพาทีในบทที่เจ็ดขึ้นมาได้เลยนะคะ อยู่ในหน้าที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะคะ วันนี้เราก็มาเรียนในหัวข้ออธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ นักเรียนดูค่ะ สระตัวแรกก็คือสระเอ เอ อา เอ สระเอ อ่านว่าเอนะคะ ตัวที่สองค่ะ สระแอ แอ อา แอ สระแอ ตัวที่สามไม้ไต่คูอ่านว่าไม้ไต่คูทีนี้ไม้ไต่คูเนี่ยสระเออย่างเช่นสระเอตัวแรกนะคะ มีตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปสระอะเป็นไม้ไต่คูสระเอะก็เช่นเดียวกันสระเอะก็มีตัวสะกดเปลี่ยนรูปสระอะเป็นไม้ไต่คูเช่นเดียวกันค่ะ นักเรียนดูนะคะคำที่หนึ่งนะคะคำว่าเด็ก พยัญชนะต้นก็คือดอเด็กสระเอะมีตัวสะกดคือกอไก่สะกดว่าดอเอะกอเด็ก คำที่สองค่ะคำว่าเก็บ พยัญชนะต้นคือกอไก่สระเอะตัวสะกดคือบอใบไม้สะกดว่ากอเอะบอเก็บเห็นไหมคะพอมีตัวสะกดเนี่ยอ่ะมีตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปสระอะเป็นไม้ไต่คูนะคะ ต่อไปคำที่สาม คำว่าเห็ดค่ะเห็ดพยัญชนะต้นคือหอหีบสระเอะแล้วก็ตัวสะกดคือดอเด็กสะกดว่าหอเอะดอเห็ดต่อไปคำที่สี่คำว่าเกล็ดจะมีพยัญชนะต้นสองตัวใช่ไหมคะคำว่าเกล็ดก็เป็นคำควบกล้ำแท้นะคะพยัญชนะต้นคือกอลอ สระเอะตัวสะกดคือดอเด็กสะกดว่ากอลอเอะดอเกล็ดต่อไปคำที่ห้าค่ะ คำว่าเหม็นพยัญชนะต้นก็มีสองตัวคือหอมอสระเอะตัวสะกดคือนอหนูสะกดว่าหอมอเอะนอเหม็นต่อไปคำที่หกค่ะคำว่าเหล็กพยัญชนะต้นคือหอลอสระเอตัวสะกดคือกอไก่สะกดว่าหอลอเอกอเหล็กต่อไปคำที่เจ็ดคำว่าแข็งพยัญชนะต้นคือขอไข่สระเอะตัวสะกดคืององูสะกดว่าขอแอะงอแข็งนักเรียนอย่าลืมนะคะสระเอะก็เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าคำคำนั้นมีตัวสะกดเนี่ยจะเปลี่ยนรูปสระอะเป็นไม้ไต่คูนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อในคลิปวิดีโออีกตัวหนึ่งที่เกี่ยวกับบทเรียนในเรื่องของสระเอกับสระแอะกันนะคะ
ให้นักเรียนเปิดไปในหน้าที่หนึ่งร้อยสิบสามนะคะ เราจะมาอ่านแจกลูกคำกันก่อนนะคะ เด็กๆดูค่ะ หัวข้อแรกคือสระเอะสระแอะใช่ไหมคะ ให้นักเรียนใช้นิ้วชี้ค่ะลูกกอเอะเกกอแอะแกะตอเอะเตตอแอะแตะปอเอะเปปอแอะแปะ ขอเอะเคขอแอะแคะชอเอะเชชอแอะแชพอเอะเพพอแอะแพะ คอเอะเคคอแอะแคะนอเอะเนะนอแอะแนะลอเอะเละลอแอะและ สระเอะมีตัวสะกดเปลี่ยนรูปสระอะเป็นไม้ไต่คู้นักเรียนดูตรงนี้นะคะมีตัวสะกดก็คือตัวงองูใช่ไหมคะกอเอะงอเกงสอเอะงอเสงพอเอะงอเพงลอเอะงอเลงด้านล่างค่ะ ตอเอะมอเต็มขอเอะมอเข็มคอเอะมอเข็มลอเอะมอเล็มด้านขวามือนะคะ มีนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะปอเอะนอเป็นขอเอะนอเข็นหอเอะนอเห็นยอเอะนอเย็นด้านล่างค่ะดอเอะกอเด็กขอเอะกอเข็กชอเอะกอเช็คลอเอะกอเล็ก อ่านเสร็จแล้วเราก็ต้องฝึกอ่านเป็นคำด้วยนะคะ เกงเสงเพงเลงเต็มเข็มเค็มเล็ม เป็นเข็นเห็นเย็น เด็กเข็กเช็คเล็ก หมั่นทบทวนบทเรียนในแต่ละวันด้วยนะคะต่อไปค่ะ หน้าในในหน้าหนึ่งร้อยสิบสี่นะคะ เราจะมีตัวดอเด็กเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ ปอ ขอโทษค่ะบอเอดอเบ็ดปอเอดอเป็ดขอเอดอเข็ดชอเอดอเช็ด มีบอใบไม้เป็นตัวสะกดนะคะกอเอบอเก็บจอเอบอเจ็บ หอเอบอเห็บลอเอบอเล็บ อ่านเป็นคำค่ะเบ็ดเป็ดเข็ดเช็ด เก็บเจ็บเห็บเล็บ สระแอะมีตัวสะกดเปลี่ยนรูปสระอะเป็นไม้ไต่คู้ ขอแอะงอแข็งอ่าขอแอะงอแข็งถ้าเจอคำนี้น้องก็สะกดในใจเลยค่ะว่าขอแอะงอแข็ง เรามาดูด้านล่างค่ะอ่านคำและสังเกตเสียงสระนะคะ เตะ แตะ เละ และ เกะ แกะ เด็กเล็กเก็บเห็ด เช็ดเล็บเห็นเป็ด น้ำแข็งแข็งแรงเข้มแข็งดินแข็ง ฝึกอ่านประโยคค่ะบรรทัดที่หนึ่งเลยนะคะ รุ้งกินน้ำบนท้องฟ้ามีเจ็ดสี วันนี้เด็กๆมาเล่นที่บ้านพี่ส้มปล่อย ภูผาและน้ำใสมีเพื่อนสนิทหลายคน น้องข้าวเม่าอยากทดลองทำรุ้งกินน้ำพี่ส้มปล่อยทดลองทำน้ำมะนาวให้เด็กๆชิม เป็นไงกันบ้างคะ ฝึกฝนกันบ่อยๆนะคะ
ค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับบทอ่านคล่องร้องเล่นนะคะ ในเรื่องของสายรุ้งนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาอ่านบทอ่านคล่องร้อง เล่นกันนะคะ เด็กๆอ่านไปพร้อมกันนะคะ สายรุ้งมีเจ็ดสี ดูให้ดี สีสวยงาม แดงแสด เหลืองเขียวตาม น้ำเงินคราม พ่วงเรียงไป สายรุ้งทาบท้องฟ้า งามจับตา สีสดใส บอกฟ้า แม้ลาไป ฝนตกใหม่ จะกลับมา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า อ่านคล่องร้องเล่นนะคะ ก็จะมีคำคล้องจองกันนะคะ โดย คำแรกนะคะ เราก็จะเห็นเป็นคำว่า สี คล้องจองกับคำว่า ดี ตาม คล้องจองกับคำว่า คลาม ฟ้า คล้องจองกับคำว่า ตา ไป คล้องจองกับคำว่า ใหม่ เดี๋ยวครูมีสรุปให้เด็กๆดูนะคะ เกี่ยวกับคำคล้องจอง สี คล้องจองกับคำว่า ดี ตาม คล้องจองกับคำว่า คลาม ฟ้า คล้องจองกับคำว่า ตา ไป คล้องจองกับคำว่า ใหม่ ซึ่งคำคล้องจองนะคะ ก็จะมีการ คล้องจองในเรื่องของ สระนะคะ คำถามนะคะ สายรุ้งมีกี่สี คำตอบคือ สายรุ้งมีเจ็ดสีได้แก่ สีม่วง สีคราม สีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลือง สีแสด สีแดง รุ้งที่เกิดตามธรรมชาติจะเกิดหลังฝนตกเฉพาะเวลาใด ถ้าเราอ่านในหนังสือในบทที่เจ็ด เราก็จะรู้คำตอบว่า รุ้งที่เกิดตามธรรมชาติจะเกิดหลังฝนตกในเวลาตอนเช้าหรือตอนเย็นนะคะ ค่ะ ก็เด็กๆสามารถกลับไปทบทวนการเรียนรู้ได้นะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เกี่ยวกับบทที่เจ็ดนะคะ นักคิดสมองใสได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ครูก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ